อะไรคือผลคูณคาร์ทีเชียน คำนี้นะผลคูณคาร์ทีเชียน โช ผลคูณคาร์ทีเชียนจำง่ายๆเลยว่ามันคือการนำเซต2เซตมาคูณกัน น้องจดตามได้เลยนะมันคือ การนำเซต2เซต มาคูณกัน แสดงว่าเวลาน้องเอาเซต2เซตมาคูณกันมันจะเรียกว่าผลคูณคาร์ทีเชียน ขึ้นอยู่กับว่าไอเซตที่ว่านั้นคืออะไรปกติตัวอย่างที่พี่ชอบยกก็คือจะเป็นเซต A กับเซต B สมมุติว่าน้องมี A เท่ากับเซต1 2แล้วน้องก็มี B เท่ากับเซต3 4 5ถ้าน้องจะหาผลคูณคาร์ทีเชียนของ A คูณ B A คูณ B นี่เรียกว่าผลคูณคาร์ทีเชียน คำตอบที่ได้มันไม่ใช่เอา1มาคูณ3เอา1ไม่ใช่แบบนี้ ความหมายของการคูณสิ่งที่น้องต้องจำเพิ่มนะ ไอผลคูณคาร์ทีเชียน A คูณ B อ่ะมันคือเซตของคู่ลำดับ มันคือเซต ของ คู่ลำดับ ที่ตัวหน้ามาจาก A ที่ตัวหน้า มาจาก เซต A และตัวหลัง มาจาก เซต B นี่คือความหมายของมันไม่ใช่เอาสมาชิกแต่ละคนคูณกันเพราะฉะนั้นพี่ทำให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าน้องเอา A คูณ B คำตอบที่ได้น้องดูตามความหมายนะมันคือเซต สิ่งที่จะบ่งบอกว่ามันเป็นเซตอ่ะมันจะต้องมีปีกอะไรคุณน้องมีปีกกาเหมือนเป็นขอบเขตของเซตจะต้องมีปีกกาคุม เซตของอะไรนะ คู่ลำดับ แสดงว่าในสมาชิกของเซตอ่ะมันจะต้องเป็นคู่ลำดับคู่ลำดับคู่ลำดับไปเรื่อยๆตัวหน้ามาจากไหนมาจาก A ตัวหลังมาจากไหนมาจาก B งั้นตัวแรก A คือ1 B คือ3เพราะฉะนั้นคำตอบแรกเขาเรียกว่าคู่ลำดับ1 3แต่อย่าเพิ่งนะ น้องต้องใช้ครบหมายความว่า1เจอ3แล้ว1เจอ3แล้ว1ต้องไปเจอ4มันต้องใช้ให้ครบ ตัวหน้าต้องจับคู่กับตัวหลังครบเพราะฉะนั้นถัดไปมันจะเป็น1 4ถัดไปก็จะเป็น1 5ไล่ไปเรื่อยแบบนี้อย่างนี้ออกนะเสร็จแล้วพอใช้ครบแล้วเปลี่ยน A มี2ด้วย กตากูมั่งแล้ว2น้องเอา2ไปจับคู่3 2จับคู่4 2จับคู่คือใช้ให้ครบน้องก็จะมี2 3 2 4แล้วก็2 5 รู้เรื่องนะ ถ้าถามว่าจำนวนสมาชิก จำนวนสมาชิกของ A คูณ B มีทั้งหมดกี่คนน้องตอบทันทีว่า 6 นับยังไงวะพี่ สมาชิกในเรื่องเซตเนี่ยมันไอสมาชิกอ่ะมันคือสิ่งที่อยู่ในปีกกา แล้วก็แต่ละสมาชิกเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะมีลูกน้ำคั่นเดี๋ยวน้องดูนะ สมาชิกตัวที่ 1 ลูกน้ำคั่นสมาชิกตัวที่ 2 อ่านว่าคู่ลำดับ 1 4 สมาชิกตัวที่ 3 อ่านว่าคู่ลำดับ 1 5 สมาชิกตัวที่ 4 2 3 สมาชิกตัวที่ 5 คู่ลำดับ 2 4 สุดท้ายสมาชิกตัวที่ 6 คู่ลำดับ 2 5 นี่คือสมาชิก ทีนี้มาดูต่อ ถ้าเกิดว่าพี่อยากให้น้องหา b คูณ a ถ้า b คูณ a หมายความว่าตัวหน้าต้องมาจาก b ตัวหลังมาจาก a ขออนุญาตโจทย์เดิมนะ ใส่เซตรอเลย แสดงว่าตัวหน้าถ้าเป็น b เนี่ย b คือ 3 ต้องจับคู่กัน1คำตอบอันแรกน้องจะได้คู่ลำดับ 3 1 3 ต้องจับคู่ให้ครบ ก็ 3 2 ถัดไปตา 4 บ้างก็ 4 1 4 2 แล้วก็ 5 1 5 2 อันไหมน้องก็จะมี 4 1 น้องก็จะมี 4 2 น้องก็จะมี 5 1 แล้วน้องก็จะมี 5 2 ถ้าถามว่าจำนวนสมาชิกของ B คูณ A มีเท่าไหร่ตอบ 6 คนเหมือนกัน เพราะว่าคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 ทันใช่ไหมคนที่ 4 คนที่ 5 ลันไปถึงคนที่ 6 คู่อันดับ 5 2 คำถามที่พี่ชอบถามมากๆเลยแล้วข้อสอบแบบบางครั้งเขาชอบเน้นตรงนี้ด้วย พี่จะถามว่า A คูณ B กับ B คูณ A เท่ากันไหมเดี๋ยวให้น้องที่ฟังอยู่นะพิมพ์ตอบมาก่อนก็ได้เท่ากับไม่เท่าไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนหลังจากนี้ด้วยทันนะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เจ้า A คูณ B เนี่ยกับ B คูณ A ถ้าน้องสังเกตจากตัวอย่าง2อันนี้นะถ้าถามว่ามันเท่ากันไหมไม่เท่าเพราะถ้าเท่าหน้าตาต้องเหมือนกันคู่ลำดับ 1 3 กับ 3 1 ไม่เหมือนกันเพราะ 1 3 ที่นี่หมายความว่า x คือ 1 y คือ 3 ไอ้นี่ x คือ 3 ไม่เหมือนกันสลับกันไม่ได้สลับกันไม่ได้เห็นไหม1 4 กับมันคนละตัวไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันเท่ากันหน้าตาแม่งต้องเหมือนกันเป๊ะๆแสดงว่าก็อาจจะสรุปว่าไม่เท่ากันใช่ไหมพี่คำตอบก็คือก็ยังไม่ใช่สิ่งที่สรุปและถูกต้องนะน้องจะต้องบอกว่า A คูณ B กับ B คูณ A ไม่จำเป็นต้องเท่ากับต้องเขียนไม่จำเป็น ต้องเท่ากับ B คูณ A อันนี้คือข้อสรุปที่ถูกต้อง จะฟันธงว่ามันเท่ากันเป๊ะๆก็ไม่ใช่ จะฟันธงว่ามันไม่เท่ากันเป๊ะๆก็ไม่ใช่ สิ่งที่ต้องสรุปคือ A คูณ B กับ B คูณ A ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน แสดงว่าพี่ งั้นพี่ก็ต้องมีตัวอย่างมีตัวอย่างแย้งให้น้องด้วย เช่น สมมุติว่า A เท่ากับเซต1 2 B คือเซตว่างจำเซตว่างได้ใช่ไหม ถ้าน้องเอา A คูณ B สิ่งที่น้องต้องจดจำเพิ่มก็คือเซตว่างคูณกับใคร ก็ได้เซตว่างคำตอบคือเซตว่าง หรือแม้กระทั่งน้องเอา B มันมีเซตว่างมาคนหนึ่งอะไม่ต้องมาเลี้ยงและคู่ลำนะเซตว่างคูณใครก็ได้เซตว่างไม่ว่าเซตว่างจะอยู่ข้างหน้า หรือเซตขอโทษนะ ไม่ว่าเซตว่างจะอยู่ข้างหน้า หรือเซตว่างจะอยู่ข้างหลัง มันไปคูณกับใครแม่งก็ต้องได้เซตว่างนี่คือตัวอย่างแย้ง จริง ๆ มีอีกหลายตัวอย่าง อาจจะ A B A กับ B หน้าตาเหมือนกันก็ได้1 2 1 2คูณกันแม่งก็เท่ากัน ถ้าตัวอันนี้คือตัวอย่างแย้งไม่เท่ารู้เรื่องนะ เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ถูกต้องคือน้องต้องตอบว่าไม่จำเป็นต้องเท่ากัน A คูณ B กับ B คูณ A ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน